สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อดีตศัลยแพทย์ปาแชทลับด่าไม่ยั้งหลังนิติเวชเอาร่างแตงโมมาทดลอง จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาที่ยังถูกพูดถึงมากในตอนนี้ล่าสุดทางด้านพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้โพสต์ภาพและข้อความที่อ่านแล้วทำหลายคนสะดุ้งหนักมากโดยมีใจความว่าเลวมากเอาใบพัดกับศพมาใช้เป็นเครื่องมืออย่ามาตอแหลว่าทดลองสิ่งที่ทำมันถูกต้องไหมทั้งหลักการทางวิชาการจริยธรรมขบวนการวิจัยระเบียบขั้นตอนดำเนินงานความพร้อมของสถานที่อุปกรณ์และบุคลากรที่มาทดสอบมันจำเป็นขนาดไหนถึงต้องนำศพมาทดลองมีวิธีอื่นตั้งเยอะแยะเช่นหุ่นจำลองเสมือนจริงผู้ป่วยสมมุติเมื่อได้เห็นวิดีโอปาหี่เมื่อ 21 มีนาคมการนำเอาแต่ใบพัดมาหมุนเทียบกับบาดแผลมันมั่วซั่วมากใบพัดกระแทกขาอีกต่างหากวันรุ่งขึ้น 22 มีนาคมจึงได้ทดสอบหลักการกับผู้ป่วยสมมุติซึ่งขีดเส้นตามแนวบาดแผลเพราะว่ามันเป็นไปได้ถ้าหมาออกลูกเป็นลิงตอนแรกไม่คิดอะไรคิดว่าเป็นเพราะความโง่เลยให้อภัยแต่พอเห็นภาพโป๊แตกและเนื้อหาอื่นๆหลอกลวงประชาชนเลยรู้ว่าฉลาดแต่เลวมากถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่โดนบันดาลให้โป๊แตกป่านนี้ถูกหลอกกันทั่วประเทศแล้วปลขอโทษที่ใช้คำพูดรุนแรงแต่ถ้าใครได้เห็นวิดีโอนี้รับรองฟิลขาดยิ่งกว่าผมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ